เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Thinkertle Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับรีวิวแว่นใหม่นะครับจากกิจกรรมของทาง Garena นะครับผมเป็นกิจกรรมที่แจกแว่นนะครับผมแจกแว่นและของต่างๆมากมายเลยนะครับนี่อย่างที่แว่นที่ผมใส่อยู่นี่เองนะครับเป็นแว่นผู้ฝึกยุทธดีเด่นนะครับผมนี่น่ารักไหมครับทุกคนเป็นแว่นใสๆนะครับต่างจากไอ้แว่นอาคารินะครับที่มันขุ่นๆหมองๆนะแว่นนี้มันก็แลบอบบางดูนะครับเรามารับชมกันเลยว่ามันจะสวยกันขนาดไหนนะครับ เอาเลยครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าทำยังไงถึงจะได้แว่นนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมมีชื่อว่าภารกิจของศิษย์ฮงมุนนะครับนะครับก็เลื่อนลงไปนะครับในเว็บนี้นะแล้วก็กดคลิก here นะครับเข้าร่วมกิจกรรมที่นี่เลยนะครับพอเข้าร่วมกิจกรรมปุ๊บให้ล็อกอินเข้ามานะครับล็อกอินเข้ามานี่ของผมนะเซ็นเซอร์ไว้ไม่เซ็นเซอร์หรอก <laughs> นะครับภารกิจให้ทำอะไรบ้างนะครับนี่เลยต้องทำนี่ทั้งหมดนะครับเราถึงจะได้แว่นผู้ฝึกยุทธดีเด่น1ชิ้นนะครับนี่เห็นไหมนะครับภารกิจทั้งหมดทำอะไรบ้างนะครับก็ง่ายๆเลยครับผมไม่ยากนะครับฆ่ามอน 1,000 ตัว แล้วก็ ผ่านภารกิจหน่วยรบกลุ่มทมิฬใต้นะครับไอ้พวก4ภารกิจนี้นะครับพวก4ภารกิจนี้นะครับจำเป็นจะต้อง last shot นะครับ ยังไงไปดูกันนะสำหรับภารกิจ last shot boss นะครับเราจำเป็นจะต้อง last shot boss ด่านที่เป็นสีม่วงนะครับผมนี่สีม่วงทั้งหลายเลยนะครับด่านแรกเลยก็คือบอสอ้วนนะครับหน่วยรบกลุ่มทมิฬใต้นะครับเราต้องไป last shot boss ให้ได้นะครับ นะแล้วก็สุสานแห่งการสังเวยนะครับลิงไฟนะครับ last shot ให้ได้นะแต่ก็ต้อง last shot มิกุนะครับดันกองรบนาเคนนะครับและอันสุดท้ายก็ต้องเป็นท่าเรือเงาเรือนะครับไป last shot ปูให้ได้นะครับทุกคนเอาเลยครับภารกิจต่อมาคือผ่าน dungeon หอคอยมูชินนะครับ7ชั้น7นะครับไม่ยากนะครับมูชินนะครับเพิ่มเพื่อน10คนทำ quest รายวันเสร็จ20ครั้งแล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องหลัก act ที่3หรือบทที่3นั่นเอง นะครับชนะ PVP ตัวตัวชนะ3แมตช์ ชนะ PVP แบบ tag team 3แมตช์ผ่านภารกิจสงครามฝ่ายนะครับภารกิจสีของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสมาชิก clan นะแค่นี้เราก็จะได้แว่นมาแบบชิวๆเลยนะครับผม นะสำหรับลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description เลยนะครับส่วนถ้าใครยังไม่รู้นะครับไปกดได้เลยนะฮะ เท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้แว่นมาใส่สวยๆหรูๆหราๆแล้วนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย